ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็มาอยู่กับช่อง BHcHopbr นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปตามหน้าปกนะทุกคน ซึ่งไคโดมีข้อมูลหลุดออกมาแล้ว ทุกคนน่าจะเป็นไอ EX3 ปีนะครับทุกคนตอนช่วงมกราอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนั้นมาดูมาอ่านนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้นะ ที่ผมไปแปลมานะครับ มันเป็นไคโดข้อมูลหลุดมานะครับ มันจะเขียนว่าไคโดมังกรนะครับ รูปแบบมีวงเล็บรูปแบบโซออนเต็มตัวนะครับ แล้วมาดู skill ที่ 1 กันเลยนะครับ แบบไปอย่างรวดเร็วนะทุกคน skill ที่ 1 ก็จะมีการถูกชาร์จนะครับ มีการระเบิดด้วยนะ ต้องมารอดูทางเกมตอนตัวละครเปิดเผยออกมาอย่างเต็มตัวนะทุกคน ซึ่งข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลที่หลุดมาทาง Discord นะ มาดู skill ที่ 2 กันเลยนะครับ ก็จะมีการระเบิดด้วยการอธิบายเป็นรูปไฟนะทุกคน น่าจะเป็นแบบไคโดปล่อยไฟออกมาทางปากมั้งทุกคน แล้วก็มีการดัดแปลงดูเหมือนเขาจะเหมือนว่าเขาโจมตีแบบ combo ครั้งแรกด้วยการใช้ฮาคินะ แถมยังมีโอกาสได้ร่างไฮบริดด้วยนะคนก็ประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งก็แปลได้ประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ซึ่งนี่ก็มาบอกข้อมูลหลุดออกมาเฉยๆนะครับว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ทุกคนก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ลาไปแล้วนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับ